สวัสดีกับพี่น้องชาวเต้ทุกคนวันนี้พุมก็ก,ก็ประคุณทุกคนที่ให้กำลังใจพมได้ที่เป็นกำลังใจไม่ว่าคนแก่หรือว่าลุงป,ป้านาผุมก็มก็ประก,กุณออกมาครับที่พมได้มีแรงสู้ต่อไปโปรดพุมไม่ได้รับความเป็นธรรม การเดี๋ยวผมนี่มาผมไม่ได้ปล่อยเลยหรอกครับจริงๆตูดผมก็ไม่ได้หมากหมากไม้แต่เดี๋ยวผมผมนี่ปล่อยผมยาห้รู้ว่าผมไม่ได้รับความบินตรรมผมตำ้หนังคือตึ้งกระดรวงย่ติธรรมไปไล่ฉบับกับมากไม้เลยคือแต่ก็ไม่เคยได้มีการตาหรับผมตั้มว่าคดีผมเนี่ครับผมนึ่งเดียวครับแต่ไม่ได้รับการประกันตัวพี่น้องเลยว่าความย่ตํามยังไม่ออยาการบอย คืออะไรอย่างกันพุ่งพิดพลาดนะครับเละด้บตำรวจจากกว่าติ๊กจันแก้วทีรุดจันแก้วครับเละดา้าแลา้วจ่าทิเบกส้มมิดนะครับประธานติงสม้มใหญ่หนุนเกลี้ยงแลพอเจ,จ้าลวด ก็ได้รับการประกันตัวอย่างการตั้งไม่ไม่ฟ้องกับตั้งแี่จะเอาเป็นผู้หวางเป้นวันนี้ผมยอมรับความจริงกับพี่น้องทุกทุกคนว่าวันนั้นอายการบอยเป็นคนตู้มาใจตัวรับประดันจริงตัวผมนายผมไปช่วยว่าล้านเขาตุกปลอเอาตุกอาอมแต่ผมไปผมเลยแล้วว่านึกในใจว่าน่าเป็นตำรวจว่นนี้ไม่เจงตำรวจ ก็ว่าเจงเลยเหลียบ้รยแล้วแจงจริงก็ไม่ได้เจงครับก็รู้ว่ามาอุ้มเรื่องยาทิติดปล่อยจะรวดป็นกายยาทิติดแต่โลกงานพุ่มก้าวไปไปอุ้มบอกไม่จะานำวดเป็นชุนเป็นชุนแนนนอนไอ้พุ่มไปือแค่นเลยแกไหลพุ่มไปกับเจ้าราพุ่มไปไปตึงเจอตำรวดกับสินี่ไอ้การพุ่มพัดเป็นคนใจพุ่มพุ่มไปกับไอ้การบยอย เพราะตา่งางติงนั้นโตมาพอนีมาพลิกใจปุ๊บม,มาปุ๊บเ,เรื่องยาเสพติดปุ๊บไม่เคยโตคดียาเสพติดแม่แต่ถ้าคดีเดียวกับและไม่เคยเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดต่ตั้ง,ง,ง,งมาหลุดจักไม่เคยกินเหล้าไม่กับพวกยาเสพติดกับปุ๊บกินปุ๊บหลุดยักแต่ปุ๊บไม่เคยขายกับไม่เคยกล้าแระยาเสพติดตีว่าป๊บตีว่าตำรวจขึ้นมาจุดประทางรับยาเสพติดก,ก้อยเกี้ยวไม่อยากของปุ๊บกับ ชัวดีนี่เล่เดี๋ยวตำรวจันไม่ได้ไปจับผมในวันนั้นนะไปวีด้ามันผมโดยจะพอเลยครับไปถึงกับยิงได้ผมเลยแล้วก็ยิงเอ็นเอ็มเจ็ดเก้าสิบวานัดกับแต่ผมนับได้พี่น้องเจ้าเตยนึกเล่เจ้าว่าตำรวจเป็นแบบนี้เป็นโจรหีิว่าพอเนี้ยก็ตั้งใจมาฆ่าแล้วแต่ผมไม่ฆ่ากับตามเล่คนเดียวแต่ผไม่ับตามเล่คนเดียวแต่ผไม่ับตาเล่คนผมับเล่นเด ผมตื้อแล้วผมยิงตายเลยครับวันนั้นแต่ผมไม่ยิงเพราะผมเพราะผมไม่ได้เป็นทัตนวเขายก็ก็มีโลกมีมีเมียมีครอบครัวตั้มก็เลยได้เลยครับคนแด่ยกล่างต้นไม้แต่วิ่งปุ๊บนะครับถึงผมอยากให้พี่น้องเจ้าเจ้าชาบวันนี้ว่าการร่วงยุติธรรมความเป็นธรรมไม่มีอยู่จริงถ้ามีอยู่จริงช่วยองอัยการบอกว่าจ่าติ๊กจ่ามิดประธานติงพอจะรุ้ ไปดำเนิกนกาดีเลยปุ๊จะกลับไปมอบตัวทันทีเลยครับได้ไปอยู่กันไหนนู้ปุ๊บก็ได้ไปมอบตัวดำเนิกนการตามกฎหมายก็ให้พี่น้องเจ้าเต้ได้หลับทราบกันวะเนี่ยกฎหมายเต้มันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวรึ้งอีกอย่างนึงว่ายายีก,ก็ครับก็ผมเองเจ้าเต้ทุกคนว่าอย่าไปเล่งตึง้งทันตัดสินเลยครับเอกมาดำเนิกนการตามกฎหมายแล้ว อย่าไปปูดตึงเอาแต่เหลืองพุ่มพ่อครับพี่น้องก็ประคุณมากๆครับ